ช่วงหนึ่งของชีวิตแต่ละคนกว่าจะมาถึงวันที่มีความรักที่มั่นคง และมีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐาน เชื่อว่าแต่ละคนต้องผ่านการมีความรักที่ผิดหวังกันมาแล้ว จะครั้งสองครั้งหรือหลายครั้งก็แล้วแต่ มาติดตามเรื่องราวความรักครั้งแรกของนิวกันค่ะ ย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา สมัยที่นิวเรียนอยู่มัธยมปีที่สี่นิวมีแฟนเป็นหนุ่มหน้าตาดี ผิวขาว ตาตี ปากแดง พี่ต้นเป็นที่หมายปองของสาวๆหลายๆคน นิวกับพี่ต้นรู้จักกันจากการที่นิวกลับไปเยี่ยมบ้านช่วงปิดเทอม และพี่ต้นมาหาซื้อบุหรี่ที่ร้านขายของชำซึ่งอยู่ติดกับบ้านนิว ตอนนั้นนิวยืนอยู่หน้าบ้าน พี่ต้นเห็นนิว เขาบอกว่ามันเหมือนรักแรกพบ พี่ต้นซื้อของเสร็จก็เดินมาที่บ้านนิวเนื่องจากพี่ต้นรู้จักกับพ่อแม่ของนิว พี่ต้นเป็นข้าราชการที่ทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย และก่อนที่จะมารู้จักกับนิว พี่ต้นมีแฟนอยู่แล้ว เป็นคนบ้านเดียวกัน เรียนที่เดียวกัน และอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หลังจากพี่ต้นได้เจอนิววันนั้น พี่ต้นก็เที่ยวไปเที่ยวมาที่บ้านนิวทุกวันเช้าเย็น นิวไม่เคยมีแฟนและไม่เคยมีความรักมาก่อน ก็รู้สึกดีๆกับพี่ต้นและรู้สึกภาคภูมิใจว่าพี่ต้นซึ่งเป็นดาวในหมู่สาวๆแถวนั้น มาสนใจตัวเองที่หน้าตาก็ไม่ได้สวยเด่นอะไร เพียงแต่อาจจะดูบื้อๆในเรื่องของความรักเท่านั้น ความที่พี่ต้นแวะเวียนมาคลุกอยู่ที่บ้านนิวทุกวัน เมื่อแฟนพี่ต้นมาหาจึงไม่เจอ และแฟนพี่ต้นได้รู้จากเพื่อนพี่ต้นว่าพี่ต้นมาบ้านนิว เธอจึงตามมา ตอนนั้นนิว พี่ต้น และน้องๆนั่งล้อมวงเล่นมอญซ่อนผ้ากันอยู่ คุณผู้ฟังที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้จักมอญซ่อนผ้านะคะ มอญซ่อนผ้าเป็นการเล่นของเด็กๆสมัยก่อน ที่นั่งล้อมวงกันเป็นวงกลม นั่งเว้นระยะห่างกันหน่อยนึง วงหนึ่งห้าหกคนกำลังดี คนที่นั่งในวงต้องนั่งเฉยๆ เอามือวางไว้ที่หน้าตัก ห้ามหันไปหันมา และห้ามพูดอะไรกับคนอื่นอีกคนจะเป็นคนถือผ้าเช็ดหน้าแอบๆไว้แล้วเดินไปรอบวง เพื่อที่จะเอาผ้าวางไว้ข้างหลังใครคนใดคนหนึ่งที่นั่งอยู่ ขณะเดียวกันทุกคนจะช่วยกันร้องเพลงมอญซ่อนผ้า โดยร้องว่า มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีตูดเธอ คนที่ถูกเอาผ้าวางข้างหลัง เมื่อรู้ตัวจะต้องรีบลุกขึ้น เอาผ้าที่อยู่ข้างหลังไล่ตีคนที่วางให้ทัน โดยคนที่วางผ้าจะต้องวิ่งหนีไม่ให้ถูกเอาผ้าตี แล้วก็หาที่นั่งว่างในวงให้ได้ ในระหว่างที่เล่นกันเพลินๆอยู่นั้น แฟนของพี่ต้นก็เดินเข้ามาแล้วเอาส้อมแทงไปที่เอวพี่ต้น ตอนนั้นทุกคนก็งงปนตกใจ เพราะไม่มีใครเคยเห็นหน้าและรู้จักแฟนพี่ต้นมาก่อน ทั้งสองมีปากเสียงกัน แล้วก็ลากกันกลับไป ก่อนไปพี่ต้นถอดเสื้อที่ใส่อยู่โยนให้นิว คืนนั้นนิวนอนกอดและดมกลิ่นพี่ต้นจากเสื้อที่พี่ต้นโยนให้ อีกวันสองวันต่อมาพี่ต้นก็กลับมาหานิวที่บ้านเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าไปตกลงกันยังไง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นิวไม่เห็นหรือได้ข่าวแฟนพี่ต้นอีกเลย นิวไม่ได้ถามหรือเซ้าซี้อะไร นิวจะเป็นคนนิ่งๆ ซึ่งนิวมารู้ทีหลังว่าความไม่เรื่องมากของนิวเป็นนิสัยที่พี่ต้นชอบมาก เมื่อเปิดเทอมนิวกลับไปเรียนหนังสืออีกจังหวัดที่ไกลจากที่พี่ต้นทำงานทำให้ไม่ได้เจอกัน มีแต่การเขียนจดหมายส่งถึงกัน เพราะสมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือให้ใช้ หากพี่ต้นคิดถึงนิววันไหน พี่ต้นก็จะแวะไปที่บ้าน หรือขับรถผ่านไปที่บ้าน อย่างน้อยไม่เห็นหน้าให้เห็นหลังคาบ้านก็ยังดี หลายเดือนกว่าจะเจอหน้ากันสักครั้ง จะเจอกันเฉพาะช่วงปิดเทอมเท่านั้น บางครั้งเมื่อแม่มาเยี่ยมนิวที่หอ พี่ต้นก็จะซื้อเสื้อซื้อกางเกงยีนฝากแม่มาให้ พี่ต้นเริ่มทำงานเร็วสอบเข้ารับราชการได้ตั้งแต่อายุสิบเก้า และตอนที่เจอนิวก็อายุประมาณยี่สิบเอ็ดปี นิวตอนนั้นอายุราวๆสิบเจ็ดปี พี่ต้นเนื้อหอมในหมู่สาวๆ พี่ต้นขี่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ สาวๆอยากเป็นคนซ้อนท้ายพี่ต้น แต่พี่ต้นติดจะเป็นคนใจร้อน นักเลง คบเพื่อนและอยู่กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่แถบนั้น ทำตัวเป็นบอดี้การ์ดให้กับผู้มีอิทธิพล พี่ต้นคบเครื่องทั้งบุหรี่เหล้าผู้หญิง ยิ่งอยู่ห่างกันนานๆเจอกันทีก็ยิ่งทำให้พี่ต้นมีผู้หญิงมาพัวพันตลอด เมื่อนิวเรียนจบมัธยมและเรียนต่อมหาวิทยาลัย พี่ต้นอยากจะมั่นหมายนิวไว้ก่อน ซึ่งพ่อแม่ก็ไม่ว่าอะไร เมื่อปิดเทอมปลายในปีแรกของการเรียนในมหาวิทยาลัย นิวได้มั่นหมายกับพี่ต้นโดยผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจัดการให้ หลังจากมั่นหมายกันแล้วนิวกับพี่ต้นก็ยังเหมือนเดิม คือไม่ค่อยได้เจอกัน เมื่อใดที่พี่ต้นคิดถึง พี่ต้นก็จะวนเวียนไปหาพ่อแม่อยู่ตลอด แม้ว่านิวจะไม่อยู่ มีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นช่วงวันหยุดสามวัน นิวกลับไปบ้านโดยไม่ได้บอกพี่ต้น เพราะคิดว่าไปถึงก็ค่อยไปหาพี่ต้นที่ทำงาน แต่ปรากฏว่าไปถึงช่วงนั้นพี่ต้นไม่อยู่ ทราบจากเพื่อนว่าไปราชการแต่ไม่รู้ว่ากลับวันไหน นิวก็ได้แต่ภาวนาว่าช่วงที่อยู่บ้านขอให้พี่ต้นกลับมาเถอะ เพราะคิดถึง จนถึงวันสุดท้ายต้องเดินทางกลับไปเรียนต่อ นิวนั่งรถเมล์จากอำเภอที่ตัวเองอยู่เพื่อไปต่อรถที่สถานีขนส่งในตัวอำเภอเมืองในจังหวัดเดียวกัน ตอนที่นั่งรถเมล์นิวมองออกไปนอกหน้าต่างตลอดเวลา นั่งน้ำตาคลอไปตลอดทาง ระหว่างทางเห็นแวบๆเหมือนพี่ต้นขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางกัน รู้สึกใจหาย ซึ่งก็เป็นพี่ต้นจริงๆ เพราะเมื่อพี่ต้นขี่รถไปถึงบ้าน แม่บอกว่านิวมาเพิ่งกลับไปสักครู่นี่เอง พี่ต้นไม่รอช้า บึ่งมอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถเมล์ที่นิวนั่ง และไปทันกันที่สถานีขนส่ง ช่างเหมือนในหนังที่พระเอกไล่ตามรถเพื่อไปหานางเอก เมื่อเจอกันต่างคนต่างดีใจ นิวน้ำตาไหล ลงจากรถมาหาพี่ต้นข้างล่าง พี่ต้นได้แต่เอามือลูบหัว ได้คุยกันไม่กี่คำ รถเมล์ก็จะออกแล้ว คนรถเรียกให้ขึ้นรถ หลังจากกันครั้งนั้นอีกเกือบปีกว่าจะได้เจอกันอีก เพราะต่างคนต่างว่างไม่ตรงกัน เมื่อกลับมาบ้านนิวได้ข่าวพี่ต้นว่าพี่ต้นติดพันผู้หญิงอื่น และเข้าไปพัวพันกับผู้มีอิทธิพลที่ทำเรื่องผิดกฎหมาย หลังจากนั้นนิวได้มีโอกาสเจอพี่ต้นก็รู้โดยสัญชาตญาณว่าพี่ต้นไม่เหมือนเดิม แม้จะยังรักนิว แต่ก็มีความกังวลและห่วงใยผู้หญิงอีกคน ไม่สามารถจะอยู่ที่บ้านนิวได้นานๆเหมือนเมื่อก่อน การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้นิวคิดหนัก เพราะเหมือนกับว่าขณะที่พี่ต้นอยู่ที่บ้านนิว ใจพี่ต้นอยู่อีกที่ พี่ต้นกระวนกระวายเห็นได้ชัดเจน อ้างเหตุผลที่จะไปหาผู้หญิงคนนั้นให้ได้ นิวรู้ตอนหลังจากปากพี่ต้นว่าผู้หญิงคนนั้นน่าสงสาร ไม่มีญาติ เป็นคนทางเหนือ พี่ต้นเลยเลี้ยงดู เขาดูแลพี่ต้นเอาใจเก่ง แม้แต่ยาสีฟันยังบีบตั้งไว้ให้ในห้องน้ำ ซึ่งผิดกับนิวที่ไม่ทำอะไรให้เลย ข่าวการทำงานที่ไม่ดีของพี่ต้นเริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ งานราชการของพี่ต้นเริ่มคลอนแคลน นิวเรียนจบและต้องไปทำงานอีกจังหวัดที่ห่างจากเดิมอีก ด้วยระยะทางและความห่างไกล นิวและพี่ต้นยิ่งไกลห่างกันมากขึ้น ตอนนั้นนิวก็มีคนมาชอบอยู่หลายคน และนิวก็เริ่มจะมีใจเอ็นเอียงไปทางอื่นบ้างแล้ว แต่ก็ยังเหลือความรักและความห่วงใยอยู่ ทางผู้ใหญ่ฝ่ายนิวอยากให้ถอนหมั้นกัน เพราะดูแล้วอนาคตนิวน่าจะไปได้ดีกว่านี้ และอนาคตพี่ต้นดูมืดมนลงทุกที ญาติผู้ใหญ่ที่มีคาถาอาคมและเชื่อถือสิ่งเหล่านี้ อยากจะให้เราตัดใจจากกัน อย่าให้มีเยื่อใยต่อกัน จึงได้เอาคาถาให้นิวท่องเวลานั่งถ่ายในห้องน้ำ โดยท่องคาถาแล้วสำทับด้วยคำพูดว่าให้เกลียดกู เห็นหน้ากูเหมือนเห็นขี้ เหม็นหน้ากูเหมือนเหม็นขี้ นิวก็ทำตามนั้นท่องเรื่อยๆ จนครั้งหลังสุดที่นัดเจอกัน พี่ต้นมารับนิวที่สถานีขนส่งและพานิวไปอีกจังหวัดหนึ่งที่พี่ต้นทำงานอยู่กับผู้มีอิทธิพล เพราะตอนนั้นพี่ต้นถูกพักราชการแล้ว การพูดจาระหว่างนิวกับพี่ต้นมันดูเหินห่างกว่าเดิม แล้ววันนั้นแค่นิวพูดจาขัดหูพี่ต้นนิดเดียว พี่ต้นกลับตบหน้านิว ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้น นิวเสียใจมากๆ ลึกๆ นิวเชื่อว่าพี่ต้นยังรักนิวอยู่ นิวรบเร้าให้พี่ต้นไปส่งที่บ้าน ซึ่งพี่ต้นก็ไปส่งแต่โดยดี นิวคิดว่าระหว่างนิวกับพี่ต้นมันจบแล้วตั้งแต่พี่ต้นลงไม้ลงมือกับนิว นิวเสียใจร้องไห้ทุกวัน แม้ตอนนั้นนิวจะคบกับคนอื่นอยู่ด้วย แต่ในใจลึกๆของนิวยังรักพี่ต้นอยู่ ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าความรักไม่จำเป็นต้องลงท้ายด้วยการแต่งงาน ความรักมีองค์ประกอบอื่นอีกมาก แต่ไม่ว่ายังไงก็ยังทำใจไม่ได้อยู่ดี หลังจากวันนั้นนิวไม่เคยท่องคาถาให้เกลียดกูอีกเลย เมื่อนิวกลับมาทำงาน นิวก็ยังตามข่าวพี่ต้นอยู่ ยังเขียนจดหมายหากันอยู่บ้าง แต่นานๆถึงจะเขียนสักครั้ง ตอนหลังได้ข่าวว่าพี่ต้นโดนให้ออกจากราชการและต้องคดี จนต้องถูกส่งตัวไปขังที่คุกบางขวาง มันเป็นข่าวเศร้าที่ยังไงยังไงความหวังดีและความห่วงใยก็ยังมีอยู่ นิวได้ติดต่อน้องสาวพี่ต้นเพื่อจะไปเยี่ยมพี่ต้นในฐานะยังเป็นคู่หมั้น นิวได้ฝากเงินไว้ให้พี่ต้นได้ใช้จ่ายบ้าง และคืนนั้นนิวได้พักที่บ้านน้องสาวพี่ต้น คืนนั้นเองเป็นวันที่สิ้นสุดระหว่างนิวกับพี่ต้นจริงๆ น้องสาวพี่ต้นได้เอาจดหมายที่พี่ต้นเขียนจากในคุกถึงน้องสาวพี่ต้นและพ่อแม่ ในเนื้อหาจดหมายได้ฝากให้น้องสาวดูแลผู้หญิงคนนั้น ให้หางานให้ผู้หญิงคนนั้นทำ พี่ต้นใช้คำว่ารักและห่วงเขามาก ส่วนเนื้อหาที่พูดถึงนิวนั้นน้อยมาก ไม่มีคำว่ารักและห่วงใยอยู่เลย ถ้าคิดในแง่ดี อาจจะเพราะนิวมีงานการทำที่มั่นคงดูแลตัวเองได้ แต่ตอนนั้นเมื่ออ่านจดหมายจบ นิวนอนร้องไห้ทั้งคืน ไม่ได้หลับแม้แต่งีบเดียว จากวันนั้นเป็นต้นมา นิวก็ไม่เคยไปเยี่ยมพี่ต้นอีกเลย และบอกพ่อแม่และน้องสาวของพี่ต้นว่านิวขอถอนหมั้น การตัดสินใจของนิวครั้งนี้สร้างความโกรธแค้นและเกลียดชัง ระหว่างนิวกับพี่ต้นและครอบครัวพี่ต้นเป็นอย่างมาก ทุกคนหาว่านิวเห็นแก่ตัว พี่ต้นกำลังลำบาก นิวทิ้งพี่ต้นได้ยังไง จนนิวและครอบครัวพี่ต้นมองหน้ากันไม่ติด นิวยังคงตามข่าวพี่ต้นและรู้ว่าไม่นานพี่ต้นสู้คดีจนได้ออกมามีครอบครัว ซึ่งผู้หญิงที่วนเข้ามาอยู่กับพี่ต้นคนสุดท้าย คือแฟนเก่าพี่ต้นคนแรก เมื่อพี่ต้นลำบากเขากลับไปเยี่ยมไปหา และเมื่อพี่ต้นออกมา เขาจึงแต่งงานสร้างครอบครัว ปัจจุบันพี่ต้นมีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกหนึ่งคน ครอบครัวพี่ต้นทำธุรกิจมีเงินทองฐานะมั่นคง ส่วนนิวก็ได้แต่งงานมีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่นเช่นกัน ความรักของหนุ่มสาวไม่ค่อยมีอะไรแน่นอน และความรักอย่างเดียวไม่สามารถจะทำให้ชีวิตคู่ยั่งยืนได้ แต่ความรักเป็นพื้นฐานที่ดี เป็นองค์ประกอบที่สำคัญเมื่ออยู่ร่วมกับองค์ประกอบอื่นๆ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความรักและความมั่นคงในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัวกันทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ